อ๋อไปหลวงพ่อหาหลวงพ่อ หลวงพ่อเลย อ๋อ ข่อยก็ไป ข่อยบ่ย้านฝน เออหลวงพ่อถึงศาลา อีหล่าไปหาหลวงพ่อครับ ข้างบน นี่ครับอีหล่าเข้าไปหาหลวงพ่อแล้วพี่น้องเดี๋ยว เข้าเบิ่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ อ๋อ อีหลามาหาหลวงพ่อครับ มาถ่ายรูปกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับเนาะเป็นงานใหญ่นะครับของอีหลาเออ ตอนนี้น้องอยู่ข้างในอยู่ครับ บ่ น้องมาหาพระอาจารย์ครับ น้องอยู่ข้างใน น้องอยู่ข้างในมาหาพระอาจารย์ แม่ครับเด้อนะ สามอยู่ในนั่นมันก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆนี่แหละมันเศร้าแล้วก็บ่มีเลย ผมเบิ่งอยู่ในไอ้นี่ในโทรศัพท์เบิ่งไอ้ฝน มันก็ประมาณสามทุ่มกว่าก็หายเลย แม่นตอนนี้ก็ยังเดี๋ยวก็ไปปล่อยแล้วมันก็ค่อยลงแล้ว เออแต่ว่าข้างแต่ว่าสนามมันน้ำมันสิหลายบ่แค่นั้นแหละ แม่เพิ่นมาหาพระอาจารย์ เดี๋ยวให้น้องนะครับมา อาจจะมาคุยกับพระอาจารย์ เออ บ่ได้บ่ได้คร้านถอดเกิบก็เลยบ่ไป ต้องถอดรองเท้าขึ้น ฟังผลม่วนแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้เป็นไงพี่น้อง ฟังผลม่วนแล้วครับ
ว้า
<laughs> สวัสดีครับ
จำได้อยู่บ่ดิ
ฮะ
จำได้อยู่บ่ดิ เอาผู้ใด
แม่ทวีเสริมโชค มาเดิม
อุ้ยมาโดนมันมันได้งานอยู่มันทำงานอยู่ อยู่บ้านที่ละ
มาแตะเท่าบ่ แม่เสริมโชค
ฮะโขกไปโขก มาตั้งแต่บ่ายสามมาตั้งแต่บ่าย
หัวตามาบ่ เอาบ่อ๋อบ่ายสามผมนอนอยู่ แม่นตอนบ่ายสามผมนอนนอนนอนอยู่ไอ้ข้างหลังบ้านนี่ล่ะแม่บ้านหลังน้อยพุ่นน่ะ แม่น
เอาหมู่คนคือว่าเจ้าก็ทันมา
มาผมอ๋อสวัสดีครับมาได้ไงหัวหน้า
ข่อยมาปุ๊บฝนก็ตกเลย <laughs> มาจากสมุทรสาคร
ข่อยว่าแล้วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เศร้า
มันเละสนามที่ยังอ่าวันเกิด เละ
แล้วเพิ่นว่าเนี่ยบัดนี้
อ่าเห็นมีคนหนึ่งยางมาแล้วบอกว่าถามลงสนามสนามแบบนี้คนเบิ่งบ่ได้บาดนี้ก็ มื้ออื่นอาจจะเก็บ
ยามเว้น
ยามเว้น
กับแห่ไปพร้อม
แต่ว่าเปิดฟรีเลย
อ๋อกับเปิดให้คนเบิ่งเลยไปต้องกันสิแหละบ่เป็นหยังเออ
ท่านเจ้าเข้าไปไอ้ผู้ปางเดี๋ยวเราเข้าไปว่าหันเราออกมาถามอีกเลย
น้ำมันไหล
มันขีดเจือนก็ยังซุ่มเจ้าเลยขี้ตม
แม่น มันใช้รถที่ใส่ไปนี่
หน้าวัด
บ่
มาหอดปุ๊บกระตกปั๊บเลยพอมาหอดวังสวดพาสวดแล้วเลย
โอ้ โอ้
พาขึ้นรถพอดี
อยู่บ้านบ่ตก
ได้แล้ว
ไปนี่บอกว่าว่าตก
บ่
มื้อเช้ายังสิมา ไปเรื่องอุดม
อยู่ไส
โพธิ์ศรีสุวรรณ
บ่ตกอยู่หั่น
บ่ตก ไอ้รุ่นน้องที่อยู่ในวงมันเป็นแดนเซอร์มันบอกว่า
หมอ ลมมันมาทางเฮาแหม
ไหลมาจากไหนแต่ว่าท่องท่องพ่อตกแห้งท่องพ่อ
มือ บ่ เอามือเจอกัน
เดี๋ยวมือสอง
ครับ
แบบมือ
อ่า
อ่าอย่างก่อนรัตนบุรี
สุรินทร์สุรินทร์ แม่น บ่มัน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 หยุดเพิ่นว่าน้ำมันหลายเพิ่นอาจจะเล่นมื้ออื่นยามเว้นแล้วก็เปิดให้คนเข้าฟรีเลยเห็นเพิ่นว่านะแต่ว่าบ่ทันแน่ใจรอรอฟังข่าวเดี๋ยวเพิ่นประกาศกัน แต่เกิดก็คือเพิ่นเล่นยามเว้นเนี่ยก็คือทั้งแห่แล้วก็ปล่อยให้เขาเจ้าเบิ่งฟรีบ่ได้แอมแอมก็แอมอยู่ก็คือให้คนเข้าฟรี ก็คือจ้างให้คนเบิ่งฟรีนะแต่เบิ่งถ้าเพิ่นเบิ่งกันเพราะน้ำมันหลายแม่นเข้าไปก็อยู่ยาก ก็ต้องท่าท่าเพิ่นกัน นั่นแล้ว กลับมื้อใดบัดนี้แม่
ฮะ
กลับมื้อใด
ไปแห่แล้วพุติ
อ๋อหั่นแหละอืม
แห่แล้วคือสิกลับแห่แล้วจะกลับ
หั่นแหละ ก็ให้เราจึงกลับพร้อมกัน
จ้ะ
อ๋อนี่ครับนี่แม่เดินทางมาไสก่อนแม่ผมจะอยู่
จากปางกูกะ
บางพลูบางพลูอ๋อ
จ้ะ อยู่โซนนี่เขตนี่ล่ะแต่อยู่โซน
อืม หกสิบโล
จ้ะ
ก็สิได้
ตั้งแต่เปิดวงได้ได้เบิ่งได้นี่นี่ครั้งแรกได้นี่
ก็สิได้ไปพักผ่อนแล้ว บ่
ครั้งแรกสิไปยามใดกับเนี่ยคือบ่ได้ไป
<laughs>
ติดงาน
มามาบัดนี้ฝนตกจ่อยบ่เลย
จ้ะบางอุทุมพรก็ได้บ่ได้เบิ่งเขายิงกันเลยบ่ได้เบิ่ง
เออ
ยกเลิกตอนเขามาอยู่เรียนอุทุมพรนั้นอยู่ข้างโลตัสนั้นเลยบ่ได้เบิ่ง
เอาพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับเนาะเออ
ติดติดข้างโลตัสน่ะนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับ
เขายิงกันแล้วเลยหยุด
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนครับผม